โอ้ยได้ฝรั่งขี้นก ฝรั่งจน ฝรั่งแก่ แต่คือบ่มีผู้ใดกลับไปอยู่เมืองไทย แม่นบ่ค่ะเฮาสิมีคำตอบว่าเหตุผลที่ว่าหลายๆคน ได้ฝรั่งขี้นก ฝรั่งจน ฝรั่งแก่ แต่ทุกคนก็ไม่กลับไปเมืองไทยทำไมถึงยังต่อสู้อยู่ยังดิ้นรนอยู่ต่างประเทศก็พากันบ่นและหลายคนอาจสิเห็นเมียฝรั่งหลายๆช่องบ่นแม่นบ่ค่ะ คลิปนี้มีคำตอบเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เฮากะสิมาพูดถึงเรื่องเมียฝรั่งในต่างแดนกันอีกแล้วเนาะจ้ะ ซึ่งหลายๆคนกะสิได้ยินเมียฝรั่งหลายๆช่อง แทบทุกช่องที่เมียฝรั่งทำคลิปแม่นบ่กะสิบ่นกันว่า โอ้ยได้ฝรั่งขี้นก ฝรั่งจน ได้ผัวแก่ อ่าผัวแก่แถมผัวงกแม่นบ่อ่าอยู่เมืองอยู่ต่างแดนก็ยังลำบากยังได้ทำงานอยู่ ยังดิ้นรนแม่นบ่ล่ะ หลายๆคนก็สิได้ยินแบบนี้เนาะเมียฝรั่งแชร์ประสบการณ์ ว่าอ่าอยู่ต่างแดนลำบาก ยังดิ้นรนยังทำงานอยู่ได้ผัวฝรั่งขี้นก แต่เป็นหยังพวกเจ้าคือพากันอยู่ พวกเจ้าคือบ่พากันกลับเมืองไทยแม่นบ่จ้ะและหลายคนก็สิสงสัยว่าอ่ะพากันจ่มแต่หันบ่พากันกลับเมืองไทยจักคนเป็นหยังจังอยู่ต่อทั้งๆที่บางคนอ่าสามีตาย แต่ก็ยังอยู่ต่อทำไมไม่กลับเมืองไทยกันคะ ดังนั้นอ่าพี่กสิมาแชร์ให้ฟังเนาะจ้ะว่าเหตุผลทำไมผู้หญิงไทยอยู่ต่างแดนที่ชอบบ่นว่าชีวิตลำบากอ่าได้ผัวก็ได้ผัวฝรั่งขี้นก ผัวฝรั่งจนไม่ไม่รวยเนาะแต่ก็ดิ้นรนกันจะอยู่ต่อ แล้วสาวๆไทยหลาย ๆ คนที่อยู่อ่าเมืองไทยก็ยังดิ้นรนที่สิมาอยู่ต่างแดน เป็นเพราะเหตุผลอะไรนะคะ ทั้งๆที่รู้ว่าอ่าอยู่ต่างแดนก็ลำบาก ต้องทำงานเหมือนกัน แต่เป็นหยังจังพากันดิ้นรนที่สิมาหาสามีฝรั่งเป็นหยังจังบ่หาคนอ่าในประเทศเดียวกันอหยังสี่แม่นบ่จ้าก็เลยว่าสิมาเล่าเหตุผลให้ฟัง ก็คือหนึ่งเหตุผลง่าย ๆเลยก็คือว่าค่าเงินเนาะจ้ะค่าของเงินมันต่างกัน เพราะว่าอยู่ที่ไหนก็ลำบากอยู่ที่ไหนก็ทำงานแม่นบ่พี่น้อง อยู่ที่ไหนก็ทำงานคือกัน อ่าสิบสองชั่วโมงทอกันแม่นบ่แต่ว่าค่าของเงินมันต่างกันเฮาทำงานทำกันเฮาซ้ำอ่าเฮาทำงานซ้ำกันเนาะจ้ะทำงานซ้ำกัน แต่ค่าเงินต่างกัน ดังนั้น หลายๆคนที่ว่าอ่ามาหาสามีฝรั่งก็ต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้น แม่นบ่ค่ะ ถึงสิมาทำงานเอา แต่ว่าเฮาได้ค่าเงินจากบ้านเขา เอาไปแลกค่าเงินบ้านเฮา มันก็สิอ่ามันสิได้หลายแม่นบ่มันสิได้หลายกว่าที่เฮาทำงานในบ้านเฮาแม่นบ่จ้ะ ถึงสิได้ฝรั่งบ่รวยเนาะจ้ะแต่มันก็ดีกว่า เพราะว่า อ่าเฮาอาศัยมาทำงานบ้านเขา มาทำงานเอาเนาะจ้ะอาศัยมาทำงานเอา แล้วบาดนี้ค่าค่าแรงที่เฮาได้มันสิต่างกัน อย่างน้อยๆ อ่าเฮาทำงานเดือนหนึ่งนี่เฮาหักภาษีหักค่าใช้จ่ายแล้วเฮาก็สิได้ เฮาก็สิเหลือเก็บอยู่ประมาณห้าหกหมื่นอย่างต่ำหรือบางคนก็สิเหลืออยู่ประมาณเจ็ดแปดหมื่นก็มีนะคะ บางคนต่อเดือนเนาะจ้ะหักค่าใช้จ่ายหักค่าภาษีแล้ว แล้วเจ้าคิดเบิ่งว่าถ้าเจ้าเฮ็ดอยู่บ้านเฮา เดือนหนึ่งน่ะ ขนาดหมอพยาบาลก็ยังได้สองหมื่นกว่าเนาะค่ะ แล้วคนที่ว่าเฮาจบจังมหก อ่ามสามเฮ็ดงานโรงงานน่ะ มันสิได้เดือนหนึ่งเท่าใด อ่าอาจสิบ่ถึงหมื่น เจ็ดแปดพันหักค่าโน่นค่านี่นั่นแล้ว แม่นบ่ได้สิมาค่ากินค่าอิหยังอีกเนาะจ้ะ พี่เคยเฮ็ดงานโรงงานมา เปรียบเทียบกัน พี่เคยเฮ็ดงานโรงงานมา สิบกว่าปี อ่าเงินเดือนที่พี่ได้นั่น ถ้าเฮ็ดโอเฮ็ดอีหยังแล้วนะก็สิได้อยู่ประมาณ เต็มที่หมื่นหนึ่งหักค่าประกันสังคม อ่าค่าใช้จ่ายแนวอื่นแล้ว ก็สิเหลืออยู่จักประมาณเจ็ดแปดพันโตคนเดียวเด้อค่ะ เจ็ดแปดพันเจ็ดแปดพันนี่ก็ สิมาค่าห้องค่ากินอีกแม่นบ่จ้ะ ค่าใช้จ่ายอ่าอย่างอื่นเสื้อผ้าหน้าแพร ถ้ากินหลายก็บ่มีเก็บ ถ้าเฮาประหยัดเฮาก็จั่งสิมีเก็บเดือนละพันสองพันแม่นบ่ค่ะเฮ็ดอยู่สิบปีก็บ่มีอิหยัง บ่มีอ่า สิไปซื้อบ้านสักหลังก็เป็นหนี้สามสิบปี สิไปซื้อรถสักคัน ก็เป็นหนี้อยู่ห้าปี แม่นบ่ แต่ว่าถ้าเฮามาเฮ็ดงานเมืองนอกเฮามาเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศ เฮาก็มาทำงานเอาคือกันนี่ล่ะ แต่พอเฮาได้อ่าเฮาได้ เงินเดือนเนาะค่ะ มันก็สิได้ตั้ง หักแล้วเหลือสี่ห้าหมื่นแม่นบ่ สี่ห้าหมื่นนั่น โอ้มันก็หลายอยู่เด้พี่น้องแม่นบ่จ้ะแล้วถ้าเฮาอยู่เป็นปีเป็นอ่าหลายๆปีไป มันก็สิเพิ่มขึ้น มันก็สิหลายขึ้นดังนั้น เวลาเฮาสิซื้อรถคันหนึ่งเฮาก็ซื้อเป็นเงินสดได้แม่นบ่จ้ะเพราะว่าเฮาเก็บเงินแล้วเฮาเก็บเงินจากนี่แล้วเฮาก็ สามารถไปซื้อเป็นเงินสดได้ หรือสิซื้อบ้านเฮาก็บ่ต้อง เฮาก็บ่ต้องไปเป็นหนี้ถึงสามสิบปีแม่นบ่ค่ะ นี่ล่ะคือเหตุผลที่ว่าเป็นหยังอ่าผู้หญิงไทยจั่งดิ้นรนที่สิมามีแฟนต่างชาติมาหาแฟนต่างชาติ ทั้งทั้งที่มาแล้วก็บอกมามาบ่นว่าลำบากแม่นบ่จ้ะ นี่ล่ะ อ่า การลำบากมันก็ลำบาก อยู่ไหนก็ลำบากบ่ว่าอยู่บ้านเฮาหรือว่าอยู่บ้านเขามันก็ลำบาก แต่เหตุผลหลักก็คือค่าเงินมันต่างกันเนาะค่ะ ค่าเงินต่างกันถ้าดังนั้นผู้ใดมีโอกาส กะให้อ่า มา หา ทำงานต่างประเทศ มันสิได้อ่าค่าครองชีพค่าเงินต่างกันถึงสิแบบพูดบางคนก็สิบอกว่า อุ้ยค่ะ ได้เงินเยอะก็ค่าใช้จ่ายเยอะค่าภาษีโน่นนี่นั่นก็แพง ถึงสิค่าภาษีโน่นนี่นั่นแพง แต่ว่ามันก็เหลือเก็บกว่าที่อยู่เมืองไทยบ้านเราแม่นบ่จ้ะ ถึงสิแพง อ่า เสียภาษีแพงอีหยังแพงแต่ว่ามันก็ได้หลายกว่าที่ว่าเฮาเฮ็ดงานอยู่บ้านเฮาแม่นบ่ค่ะ อัน ดังนั้นเมียฝรั่งทุกคน ที่อยู่นี่ ก็เลยต้องต่อสู้เนาะค่ะ ถึงสิบอกว่าอุ้ยฉันได้ผัวฝรั่งขี้นกนะไม่รวยนะจังสันจังสี่ก็บ่มีผู้ใดกลับเมืองไทยเห็นบ่พี่น้อง จมอยู่แต่หันบ่มีผู้ใดกลับเมืองไทย เพราะอีหยัง นี่ล่ะ เพราะโอกาสมันมันมันต่างกันคันซั่นสิอ่าพากันข้ามน้ำข้ามทะเลมาเฮ็ดอีหยังแม่นบ่พี่น้องก็ย้อนว่าอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากซอยพี่ซอยน้องแม่นบ่ค่ะ ถ้าแม่นค่าเงินส่ำกัน มันบ่มีผู้ใดมาดอกพี่น้อง ถ้าเงินบาทบาทบ้านเขากับบาทบ้านเฮาส่ำกันนะมันบ่มีผู้ใดอยากออกจากอ้อมกอดพ่อแม่ หรือว่าผู้ใดมีลูกมีเต้า ต้องพลัดพรากจากลูกเต้ามาอาศัยอยู่ต่างแดนแม่นบ่ค่ะ อ่า รับรองได้ถ้าค่าเงินบาทบาทบาทต่อบาทส่ำกันเนาะ บ่มีคนมาเนาะจ้ะ แต่นี่หลายๆประเทศที่เข้าไป เขาก็สิอ่า อ่า ไปเพราะว่า ได้ทำงานถึงสิลำบาก แต่ว่ามันก็ดีกว่าทำงานอยู่บ้านเฮาแม่นบ่เว้าซ้ำไปซ้ำมาก็สิประมาณนี้ล่ะ อ่า ถึงสิทำงานถึงสิลำบากกะค่าเงินมันก็ดีกว่าบ้านเฮาแม่นบ่ล่ะ อย่างเช่น อ่า ประเทศอังกฤษค่าเงินเขาก็แพงกว่า นะ แล้วก็รองลงมาก็สิเป็นอ่าแถวยุโรปอ่าค่าเงินยูโรแม่นบ่จ๊ะอย่างบ้านพี่นี่ก็ใช้ยูโรเนาะค่าเงินก็สิรองลงมาจากอังกฤษ แล้วอ่าลำดับที่สามก็สิพวกดอลลาร์พวกสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกานี่ก็ยังค่าเงินถูกกว่ายูโรเด้อจ้ะ ดังนั้นผู้ใดสิหาคู่หาแฟนแม่นบ่ก็สามารถเลือกได้ นะคะ ตัดสินใจว่าเฮาสิคุยกับไผ คุยกับคนประเทศใด อ่า ค่าเงินบ้านเขาถูกแพงแม่นบ่จ๊ะคุยกันไป แต่ว่ามันก็คือแล้วแต่ดวงสมพงษ์กันเนาะค่ะ คุยกันแล้วก็ดวงสมพงษ์กันก็ เขาก็สิเอ่อไปตบไปแต่งเฮามาเป็นคู่แม่นบ่ค่ะ แต่ว่าเวลาเฮาคุยเฮาก็สามารถเลือกได้ถ้าเฮาคิดว่าเออค่าเงินประเทศนี้อ่าถูกแพงส่ำใดจั่งซี้นะ เวลามาทำงานมันก็สิได้มันก็สิได้ต่างกันเนาะค่าเงินแหม ก็เป็นการเอามาแนะนำมามาแนะแนวทางเนาะจ้ะจั่งพี่มีหลานมีหลานก็สิบอกหลานก็สิแนะนำหลานจั่งซี้ล่ะแนะนำหลานว่าถึงสิได้อ่าฝรั่งขี้นกฝรั่งจนเนี่ย แต่ค่าเงินมันต่างกันเฮามาทำงานเอาเฮามาอ่าคอยเก็บคอยกำเอา บัดนี้เวลาเฮาไปอยู่บ้านเฮามันก็สบายกว่าที่เฮาทำงานอ่าอยู่เมืองไทยแม่นบ่ เพราะว่าทำเมืองไทยสิบปี ก็ได้แต่แค่กินน่ะพี่น้อง ได้แต่แค่กินถ้าคนเก็บเป็น ก็จั่งสิมีเก็บแต่มันก็บ่ได้หลายแม่นบ่จ๊ะแต่ถ้าเฮามาทำต่างประเทศเนี่ย เฮาก็ยังได้อ่า ได้เทิงเก็บแล้วก็ได้เทิงอ่าอยากมีบ้านเฮาก็ได้ซื้อบ้านอยากมีรถเฮาก็ยังพอซื้อได้แม่นบ่ค่ะถ้าสามีดีเพิ่นซอยก็แฮ่งดีไปอีกแม่นบ่จ๊ะก็เป็นโชคสองชั้นอีกเด้อพี่น้องจ้ะ นั่นล่ะ เหตุผลที่ว่า อ่าได้ยินแต่ผู้หญิงไทยเมียฝรั่งน่ะชอบบ่นแต่หั้นบ่พากันกลับบ้าน นี่ล่ะเขาก็อยู่เพราะว่าอยู่เฮ็ดงานเอาเนาะจ้ะ อ่ามันบ่มีผู้ใดได้เอ่อ บ่แม่นว่า ผู้ใดมาเป็นมาดามเลยมันก็มีเนาะจ้ะผู้เพิ่นโชคดีเพิ่นก็ได้มาเป็นมาดามเลยก็มีแต่ว่า อ่าวาสนาคนมันบ่คือกันเนาะพี่น้องวาสนาผู้เพิ่นโชคดีเพิ่นก็มีวาสนาจั่งอ่าโชคบ่ดีก็คือจั่งพี่เนี่ย พี่ก็มาทำงานเอาเนาะจ้ะมาทำงานเอามันแต่มันก็ดีกว่าอยู่บ้านเฮา เบิ่งพี่เฮ็ดงานอยู่บริษัทอ่า ในนวนครมาเป็นสิบสิบปีพี่ก็บ่มีอิหยังแม่นบ่ล่ะ แต่พอมาทำงานอยู่นี่มันก็ยังมีกินมีอ่าเก็บนิดหน่อยบ่ร่ำบ่รวยแต่ก็ได้ซอยพี่ซอยน้องแม่นบ่ค่ะ ถึงสิอยู่ที่ไหนมันก็ลำบากมันก็ต้องทำงานแต่มันก็ดีกว่าแม่นบ่ค่ะ ดีกว่าที่เราจะอ่า ทำงานทั้งปีก็ยังไม่เจอเงินแสน แต่ถ้าเรามาทำงานอยู่ต่างประเทศอ่าทำไม่นานเราก็สามารถเจอเงินแสนนะคะ นี่ล่ะเหตุผลเนาะค่ะเนาะ แต่มันก็แล้วแต่คนเก็บหูจะเก็บหูจะกำเด้อจ้ะถ้าคนอ่ามักกินมักเล่นมักใส่ของแบรนด์เนมหรูๆหราๆ มันก็ แล้วแต่เพิ่นเนาะมันอาจสิมีมีอยู่ แม่นบ่ล่ะ แต่ว่ามันก็อ่าแล้วแต่ว่าสิมีน้อยมีหลายเพราะว่า มันแล้วแต่คนเก็บเนาะจ้ะถ้าเฮาใช้จ่ายประหยัดบ่ฟุ่มเฟือยจั่งซี้นะ เฮารู้จักเก็บจักกำ มันก็สิมีแม่นบ่ค่ะ ดังนั้นก็อยากแนะนำสาวๆอ่าอยากเอามาแชร์ให้สาวๆได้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 ฟังเนาะค่ะได้ฟัง เพราะว่าพี่เชื่อว่ามีหลายคนสงสัยสงสัยอยู่ตลอดแล้วว่า เออ เห็นเมียฝรั่งหลายช่องเฮ็ดคลิป อ่าลำบากอยู่ต่างแดนลำบากจังซั่นจังซี่ แต่หันบ่พากันกลับบ้าน ก็เลยเอ่อเอามาแชร์ให้ฟังว่าเหตุผลของเขาก็เขาอยู่ทำงานเนาะจ้ะเขาอยู่ทำงานได้ๆมันก็ได้มาแล้วถ้ากลับไปบ้านเฮามันก็บ่มีอีหยังกลับไปบ้านเฮาไปปลูกผักปลูกหญ้ากินเฮาก็กลับอยู่ แต่ว่าให้เฮาหาเงินทางพี่ก่อนให้เฮาหาเงินมีทุนมีฮอนแล้วเฮาก็กลับไปอยู่บ้าน ส่วนมากอ่าคนไทยที่มาอยู่ต่างประเทศก็มาอยู่เก็บเงินเก็บทองพอได้เงินได้ทองก็ไปสร้างบ้านสร้างอีหยังไว้จั่งซี้เนาะจ้ะพอเฒ่าพอแก่ก็สิพาผัวฝรั่งไปอยู่บ้าน ไปอยู่เมืองไทยกัน ส่วนมากก็สิเป็นจั่งซั้นเพราะว่าจั่งฝรั่งเองเนี่ย ถ้าเขาบ่ได้อ่าเมียไทย เขาก็สิไปหาอยู่ประเทศที่ค่าเงินถูกกว่า เพราะว่าเขาเกษียณแล้ว เขาได้อยู่เอ่อจั่งอยู่ประเทศนี้แม่นบ่จ้ะประเทศอ่าเนเธอร์แลนด์จั่งซี้ถ้าเกษียณแล้ว เขาก็สิมากินแต่เงินเกษียณ เขาก็ต้องยังใช้จ่ายอ่าค่าภาษีโน่นนี่นั่นแม่นบ่จ้ะมันก็ส่ำบ่มีอิหยังคือเก่า ดังนั้นเวลาเขาสิเกษียณ เวลาเขาสิเกษียณฝรั่งบางคน ส่วนมากเลยสิไปหาอยู่ประเทศที่ค่าเงินถูก ค่าภาษีถูก ค่าใช้จ่ายถูก หาอยู่ตามชนบท เขาก็สิอยู่ได้แบบสบายสบาย จั่งพ่อปู่แม่ย่านี่เนาะพ่อปู่แม่ย่าของพี่นี่เลาก็เป็นคนเนเธอร์แลนด์เลยแต่เกิดแต่หยังเลยบ้านที่นี่เวลาเลาเกษียณเลาก็ไปอยู่ประเทศอ่าฮังการีเนาะจ้ะประเทศฮังการีนี่สิเป็นประเทศที่ค่าครองชีพถูกกว่าอยู่นี่เลาก็ไปอยู่ชนบทก็ไปอ่าปลูกผักปลูกหญ้ากิน มันก็อยู่ได้สบายสบายเนาะจ้ะกับเหมือนกับเขาไปอยู่พักผ่อนนั่นล่ะค่ะ เขาไปอยู่พักผ่อน ดังนั้นฝรั่งที่มีภรรยาไทย เวลาเขาเฮ็ดงานแล้ว เขาอ่าสะสมเงินทองไปซื้อบ้านซื้ออิหยังอยู่เมืองไทยนำเมียเขา เวลาเกษียณเขาก็สิไปอยู่พักผ่อนกันเนาะค่ะ ก็เลยแบบ เออ อยากเอามาชี้แจงให้ทุกคนได้ฟังเนาะว่านี่ล่ะเหตุผลที่ว่าเมียฝรั่งเป็นหยังจั่งพากันอยู่บ่กลับบ้าน ทั้งๆที่บางคนผัวตายบอก บางคนบอกได้ผัวฝรั่งขี้นกก็อยู่เก็บเงินเก็บทองเอานี่ล่ะจ้ะแล้วก็ไปอยู่บ้านเฮามันก็สิสบายบ่ต้องเป็นหนี้อ่าอยากมีหยังก็ต้องเป็นหนี้สามสิบปีห้าห้าปีจั่งซี้แม่นบ่ค่ะก็เอามาให้ทุกคนได้อ่ารู้ถึงเหตุผลเนาะค่ะ หวังว่าสาวๆหลายๆคนกะสิ อ่าคิดได้ ว่าสิตัดสินใจเดินอ่าแบบใดเนาะค่ะก่อนที่สิมีแฟนฝรั่งศึกษาไว้ศึกษาไว้แล้วก็ได้ตัดสินใจเลือกทางเดินเนาะค่ะว่าเออเคยเห็นพี่เพแวเว้าจั่งซี้แล้วกับผู้นั้นเว้าจั่งซั้นอ่าเอามาผสมกันเอามาบวกกันเป็นแนวคิดให้เฮาตัดสินใจเลือกทางเดินเนาะค่ะ อ่าทุกเส้นทาง ชีวิตมันเลือกเกิดบ่ได้แต่ว่ามันเลือกที่สิเดินได้เนาะค่ะพี่ก็อยากเป็นกำลังใจให้สาวๆทุกคน ที่คิดสิเดินสายฝอ นะคะขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ อ่าอยากให้ทุกคนอ่ามีชีวิตที่ดีขึ้นเนาะค่ะ คลิปนี้กะสิลำลากันไปส่ำนี้เนาะจ้าขอบคุณค่ะ